ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับวันนี้พี่มีแชทของน้องราเชนมาแชร์ประสบการณ์ให้กับน้องๆนะครับ แชทราเชนก็เป็น FC ช่องพี่นะครับกำลังดูอยู่เลยดูจบไป3รอบพี่ก็บอกว่าดูอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับเขาก็ส่งอันนี้มานะครับอันนี้แอปอะไรครับพี่ทำอะไรได้บ้างพี่มันก็ทักมาถามนะครับ โอเคสุ่มให้หน่อยสิจะรู้ว่ามันล็อกมันบอกว่าแอปนี้ล็อกนะครับพี่ก็สุ่มเพชรฟรีไฟไงพี่ก็ตอบไปว่าแอปนี้คือเพชรสุ่มเพชรฟรีไฟถ้าผมสุ่มคงไม่ได้หรอกนะครับแล้วก็หายไปสักพักนะครับแล้วก็ส่งมานี่ครับก็ไม่ใช่อะไรนะครับส่งมาอวดนะครับราเชนส่งมาอวดสุ่มแค่ครั้งเดียวเองนะครับเนี่ยครับจากประวัติสุ่มแค่ครั้งเดียวเองนะครับ10เครดิตได้มา172เพชรนะครับสุ่ม10เครดิตได้172เพชรคุ้มจริงก็พี่บอกแล้วนะครับสุ่มปุ๊บเพชรเข้าปั๊บนะครับมันเข้าจริงนะครับ5 5 30ได้มา172บอกแล้วราเชนบอกว่าพี่ทำไมพี่ได้เยอะจังมาล็อกหรือเปล่านะครับตัวเองสุ่มแค่10บาทได้มาต้อง172เพชรยังมาถามพี่ว่าทำไมพี่ได้เยอะจังนะครับก็เว็บนี้นะครับเว็บกอดไลท์นะครับน้องคนไหนที่อยากสุ่มแบบน้องราเชนนะครับก็มาสุ่มได้นะครับก่อนอื่นต้องเพิ่มเครดิตก่อนนะครับเครดิตก็สามารถทางพร้อมเพย์ True Money Wallet นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับตามที่น้องๆเห็นเลยนะครับก็พี่จะเพิ่มเป็นแบบ True Wallet นะครับง่ายๆนะครับกดคัดลอก Wallet ไปเลยนะครับพี่ก็สุ่มมาเยอะนะครับ50 40นะครับบางครั้งก็ซื้อในส่วนของบัตร Garena นะครับก็ง่ายๆนะครับนี่นะครับคัดลอกไปแล้วก็ไปโอนเลยนะครับก็หลังจากนั้นนะครับเราก็กรอกหมายเลขอ้างอิงนะครับแล้วก็กดดำเนินรายการเลยนะครับก็สำเร็จแล้วนะครับเครดิตก็วิ่งเข้ามา60บาทแล้วนะครับนี่นะครับก็ให้น้องๆเลือกไปที่สุ่มเพชรฟรีไฟนะครับจากนั้นนะครับก็สุ่มได้เลยนะครับครั้งละ10เครดิตเท่านั้นเองนะครับก็ถ้าดวงดีก็อาจจะได้เพชรนะครับแบบน้องราเชนนะครับ
Okay.
นี่นะครับ172นะครับมันไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับน้องราเชนที่น้องราเชนได้10เครดิตนะครับพี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ครั้งต่อไปนะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดได้แล้วเราคิดว่าคุ้มนะครับเราก็สามารถหยุดได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากสุ่มต่อมีเครดิตเหลือก็สุ่มต่อนะครับอาจจะได้แจ็คพอตก็ได้นะครับ พี่ได้มา344 diamond นะครับ ก็สุ่มง่ายๆนะครับถ้าเกิดเราพอแล้วก็พอนะครับเก็บเครดิตไว้สุ่มครั้งหน้านะครับสำหรับครั้งนี้ก็พอได้นะครับ ก็ครั้งนี้ไม่ได้นะครับก็เรียบร้อยนะครับสุ่มเสร็จเพชรก็เด้งเข้ามาเลยนะครับก็ง่ายๆแบบนี้นะครับน้องๆคนไหนที่อยากมาสุ่มก็เว็บกอดไลท์นะครับเปิดมายาวนานแล้วนะครับก็มาสุ่มกันได้นะครับสำหรับเว็บนี้
Okay.
ก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับพี่บิ๊กช่อง SQ5 Channel นะครับสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีน้อง TikTok นะครับ YouTube แล้วก็ทุกช่องทางเลยนะครับที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับคนไหนที่
Okay.
ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจพี่นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อสู่ 80,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับก็ขอบคุณน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้มีประกาศผลผู้โชคดีนะครับในคลิปที่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของกิจการตั้งแต่วันที่ 21 นะครับจนถึงวันที่ไม่ใช่นะครับวันที่ 27 นะครับจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะครับคนไหนที่มาเมนแรกในแต่ละคลิปของพี่นะครับรับไปเลยนะครับบัตร
Okay.
Garena ฟรีๆนะครับ20 บาทนะครับแต่มีข้อแม้นะครับน้องต้องแชร์คลิปนะครับลงในกลุ่ม Free Fire เท่านั้นนะครับก็คนไหนที่ได้รางวัลนะครับก็ติดต่อพี่มาเลยนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับที่จะมาอัปเดตในส่วนของกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาในคืนนี้นะครับในส่วนของคืนวันที่ 28 นะครับจะเป็นในส่วนของตู้นะครับตู้ Evolution ชุดกระต่ายมรณะนะครับจะอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมที่น้องๆอยากให้อัปเดตเข้ามาไวๆนะครับอย่างคาตานะ ต้องคำสาปนะครับหรือว่าคาตานะมรณะอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในส่วนของไอเทมแต่ละชิ้นนะครับเราจะต้องใช้เพชรเท่าไหร่แล้วก็วิธีการเล่นกิจกรรมนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นพร้อมแล้วเราไปประกาศผลผู้โชคดีกันก่อนเลยนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับมาด่าก่อนประกาศผลผู้โชคดีนะครับก็น้องคนนี้คอมเมนต์ว่าไอ้ขี้โม้นะครับก็ถ้าน้องด่าพี่นะครับพี่ก็มีปากเหมือนน้องนะครับด่ามาด่ากลับไม่โกงนะครับพี่ก็ด่าไปแล้วนะครับคนไหนที่ไม่ได้ดูคลิปนะครับแล้วก็มาเม้นโง่ๆแบบนี้นะครับก็ด่ามานะครับด่ากลับเหมือนเดิมนะครับคนนี้ก็เป็นผู้โชคดีนะครับสำหรับการด่ามาพี่ก็ด่ากลับไปแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาดูผลผู้โชคดีกันก่อนเลยนะครับคนไหนที่ดูคลิปจบนะครับก็รับบัตร
Okay. Okay.
Garena ฟรีๆนะครับมาดูกันนะครับว่าใครจะตอบคำถามถูกเป็นคนแรกนะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ต้องคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ว่าคลิปนี้พี่ถามว่าหน้ากากยักษ์ต้องใช้กี่เพชรนะครับคนไหนที่ตอบถูกว่า99เพชรก็จะได้รับบัตร Garena นะครับนี่นะครับน้องก็ชื่อชินจังอยู่แล้วนะครับก็ยินดีด้วยนะครับน้องคือผู้โชคดีในคลิปนี้นะครับถ้าน้องแชร์คลิปนี้ลงในกลุ่ม Free Fire นะครับทักพี่มาได้เลยนะครับก็ภายใน24ชั่วโมงนะครับก็
Okay.
ยินดีกับน้องคนนี้ด้วยนะครับที่ได้รับบัตร Garena ไปแบบฟรีๆเลยนะครับ20 บาทนะครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับการประกาศผลผู้โชคดีในช่องพี่นั่นเองนะครับก็บอกแล้วนะครับเพียงแค่น้องดูคลิปจบให้แบบเพื่อนนะครับแล้วก็มาตอบคำถามใต้คอมเมนต์นะครับเพียงตอบถูกคนแรกนะครับก็รับไปเลยนะครับบัตร Garena ฟรีๆนะครับพร้อมกับแชร์ลงกลุ่ม Free Fire นั่นเองนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับพี่จะมาอัปเดตในส่วนของกิจกรรมวันที่ 28 ตุลาคมนี้นะครับและ Rabbit Smash นะครับกระต่ายหมายฝันนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้จะเป็นในส่วนของตู้สุ่ม Evolution นั่นเองนะครับจะอัปเดตเข้ามาเที่ยงคืนวันนี้นะครับวันที่ 28 นะครับในส่วนของชุด หลักๆนะครับจะเป็นในส่วนของเซตกระต่ายลวงตานั่นเองนะครับชุดผู้ชาย3พินเขียวนะครับชุดผู้หญิงก็3พินเขียวในการแลกนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดกระต่ายผู้สร้างสรรค์นะครับ2พินเขียวผู้ชายแล้วก็2พินเขียวผู้หญิงนะครับก็และในส่วนของกระต่ายผู้สิ้นหวังนะครับ1พินเขียวนะครับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของคลิปเก่านะครับหรือว่ากิจกรรมเก่านะครับพี่ใช้งบไปประมาณ 1,000 เพชรนะครับ 1,000 เพชรพี่ได้มาแค่1พินเขียวแล้วก็1ลูกแก้วนะครับน้องๆคนไหนที่อยากได้ในส่วนของไอเทมชิ้นนี้ในคืนนี้นะครับน้องๆก็น่าจะเตรียมเพชรไว้ประมาณ 2,000 เพชรนะครับเพื่อที่จะ
Okay.
แบบอาจจะฟลุกนะครับไม่ก็อาจจะดวงดีไปเลยนะครับได้ในส่วนของ3พินเขียวในกิจกรรมนี้ก็เป็นได้นะครับก็ในส่วนของกิจกรรมคืนนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต้องรอดูก่อนนะครับว่าน้องอยากให้พี่สุ่มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพี่จะ มาสุ่มนะครับตามคอมเมนต์ที่น้องเรียกร้องนะครับคนไหนที่อยากให้สุ่มก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ไว้ได้เลยนะครับคนไหนที่อยากรู้ว่าหมดกี่เพชรนะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมเก่าพี่ก็บอกไปแล้วนะครับ 1,000 เพชรพี่ได้มา 1 ลูกแก้วนะครับแล้วก็ 1 พินเขียวนะครับพี่ก็ได้ในส่วนของชุดผู้หญิงนะครับแนะนำให้น้องผู้หญิงแลกในส่วนของชุดผู้หญิงนะครับเพราะว่าเสื้อนะครับแล้วก็ในส่วนของทรงผมนะครับถือว่าสวยมากๆเลยนะครับแต่ในส่วนของชุดผู้ชายพี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเลยก็เลยไม่ได้แลกชุดผู้ชายมานะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมวันที่ 28 นี้นะครับ ก็ไปดูในส่วนของกิจกรรมที่น้องอยากให้อัปเดตเข้ามาเลยนะฮะตอนนี้นะครับเป็นกิจกรรมวันที่ 30 ตุลาคมนะครับเปิดผลึกดาบต้องคำสาปนั่นเองนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับคาตานะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับออร่าสวยมากๆเลยนะครับเป็นคาตานะสีดำนะครับแล้วก็ตัดกับสีทองแล้วก็สีแดงได้ลงตัวนะครับเอฟเฟกต์เป็นไฟสีทองนะครับนี่นะครับเป็นคาตานะต้องคำสาปนั่นเองนะครับถือว่าสวยมากๆเลยนะครับก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับคนไหนที่อยากเติมเพชรกับพี่นะครับนี่นะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับเอา 70,000 subscribe เป็นประกันเลยนะครับคนไหนที่อยากเติมทัก Facebook พี่มาได้เลยนะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับที่พี่คาดว่าน่าจะอัปเดตเข้ามานะครับอาจจะเป็นแบบนี้นะครับอาจจะเป็นแบบกิจกรรมร้อนให้สุดฉุดไม่อยู่นะครับเป็นแบบกิจกรรมครั้งที่แล้วนะครับที่คาตานะฟีนิกซ์เข้ามานะครับแล้วก็มีรางวัลตามนี้เลยนะครับรางวัลทั้งหมด รางวัลย่อยนะครับนี่ก็ 1 ครั้งราคา 40 เพชรแล้วก็ 5 ครั้งราคา 180 เพชรนะครับก็อยากให้อัปเดตมาเป็นแบบกิจกรรมแบบนี้นะครับเพื่อน้องๆจะได้ในส่วนของเพชรนะครับในการหมุนนะครับเพื่อเสี่ยงดวงทั้งคาตานะนะครับแล้วก็เพชรนะครับในกิจกรรมนี้นะครับก็อยากให้อัปเดตเข้ามาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับนี่ไอกิจกรรมนี้พี่หมดประมาณ
Okay.
900 กับเพชรเองนะครับเพราะว่ามันมีการันตีด้วยนะครับการันตีในส่วนของ Ice Wall นะครับหมุน 10 ครั้งนะครับว่าหมุนเท่าไหร่ก็การันตีในส่วนของไอเทมชิ้นนั้นๆนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของกิจกรรมนี้กันสักครู่นะครับนี่นะครับก็ 10 ครั้งนะครับก็การันตีในส่วนของ Ice Wall นะครับแล้วก็มีในส่วนของFever Time ครับ Fever Time ที่เป็นแบบลดราคาด้วยนะครับ
Okay.
ก็นี่นะครับลดราคา 30 นาทีนี่นะครับก็ได้มาง่ายๆนะครับสำหรับกิจกรรมแบบนี้นะครับก็หมดไม่ถึงพันเพชรนะครับถ้าเกิดอัปเดตมาเป็นแบบกิจกรรมแบบนี้นะครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับวันที่ 30 นี้นะครับว่ากิจกรรมจะอัปเดตเข้ามาเป็นแบบไหนนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ใช่กิจกรรมนี้นะครับก็เหมือนที่น้องรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันนะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมหงายการ์ดนะครับพลิกการ์ดฟาดฟันเพลิงเดือดนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับก็มีไอเทมอยู่ข้างหลังการ์ดนะครับน้องก็พลิกการ์ดนะครับแล้วก็สุ่มหรือว่า refresh ในส่วนของไอเทมที่น้องต้องการนะครับกิจกรรมแบบนี้นะครับออกง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่728 เพชรหรือว่าประมาณเท่าไหร่เองนะครับมันออกง่ายๆนะครับคนไหนที่สุ่มแล้วก็ refresh เจอในส่วนของคาตานะก็สุ่มง่ายๆนะครับ19 เพชรนะครับ199 แล้วก็เท่าไหร่599หรือเปล่าอะไรเป็นประมาณนี้นะครับก็หมดประมาณ728 เพชรนะครับสำหรับกิจกรรมแบบนี้นะครับกิจกรรมนี้พี่ก็เอาทั้ง
Okay.
Ice Wall นะครับแล้วก็คาตานะ Indigo Burn นะครับก็มาดูกันนะครับนี่นะครับ29 เพชรครั้งแรกนะครับครั้งต่อไปก็199นะครับแล้วก็ครั้งต่อไปเป็น599นะครับก็ได้ในส่วนของไอเทมที่น้องต้องการแล้วนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับคาตานะพี่ก็หมดไม่ถึงพันนะครับเพราะว่า สองอย่างรวมกันก็ พันกว่าเพชรเองนะครับนี่นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่คุ้มมากๆเลยนะครับนี่ก็ได้คาตานะมาแล้วนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่อัปเดตเข้ามาในส่วนของเซิร์ฟนอกนะครับเป็นแบบคาตานะเหมือนกันนะครับแต่ในส่วนของกิจกรรมนี้พี่ไม่อยากให้อัปเดตเข้ามาในส่วนของเซิร์ฟไทยเลยนะครับเพราะว่ามันเสียเพชรค่อนข้างเยอะๆนะครับ9เพชร29เพชรอะไรประมาณนี้นะครับเป็นแบบล็อกเกอร์8ช่องนะครับแต่จะเป็นแบบ9ช่องแทนนะครับ9เพชร199เพชรอะไรประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดอัปเดตมาเป็นแบบกิจกรรมแบบนี้นะครับก็น่าจะหมดเพชรอยู่นะครับก็ไม่อยากให้อัปเดตมาเป็นแบบนี้นะครับอยากให้อัปเดตเข้ามาเป็นแบบกิจกรรมทั้ง2กิจกรรมที่พี่พูดมาข้างต้นนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับสำหรับกิจกรรมคาตานะนะครับก็จะอัปเดตเข้ามาในวันที่30ตุลาคมนี้นะครับก็น้องๆคนไหนที่ชื่นชอบในส่วนของคาตานะต้องคำสาปอันนี้นะครับก็มาจัดกันได้นะครับคนไหนที่สนใจเติมเพชรก็ทักพี่มาได้เหมือนกันเลยนะครับก็โปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับก็เอา 70,000 Subscribe เป็นประกันนะครับไม่มีการโกงกันเกรียนแน่นอนนะครับก็โอเคครับในส่วนของคลิปนี้ก็มาอัปเดตคร่าวๆประมาณนี้นะครับคนไหนที่อยากให้พี่สุ่มนะครับในกิจกรรมวันนี้นะครับไอ Evolution นะครับกระต่ายและบิดสมาร์ทอะไรประมาณนี้นะครับก็ขอคนละ1ไลค์นะครับเอา300ไลค์นะครับ300ไลค์เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้คลิปหน้านะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของคำถามคลิปนี้นะครับในส่วนของคาตานะนะครับคนไหนที่เดาถูกนะครับว่าคาตานะในวันที่30นะครับมาเป็นกิจกรรมแบบไหนนะครับรับไปเลยนะครับ20กาลิน่านะครับจำนวน2รางวัลนะครับย้ำนะครับว่าคนไหนที่เดาถูกนะครับรับไปเลยนะครับ2รางวัลนะครับคนไหนที่อยากเล่นก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าอยากให้อัปเดตเข้ามาเป็นแบบกิจกรรมแบบไหนนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ SQ5 Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายนะของทางเรียกมาก่อนเรียบร้อยนะครับสมโทเค็น
นี่นะครับท่าปักธงนะครับ
SQ5 Channel